Just to be with you.
StarBucks Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ gift card ของแท้ราคาเริ่มต้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีของแถมประจำเดือน และมีบริการกด game pass Anime Warrior สนใจติดต่อที่ลิงก์ Facebook ใต้ description ได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight ครับ ก็มาสู่ช่วงรีวิวตัวลับตัวใหม่ด่านล่าสุดนะครับ ก็เจ้ากาโร่นะครับผม <coughs> กาโร่ก็ stat นะครับ stat มันสตาร์ทเริ่มต้น damage level หนึ่งสามร้อยสิบห้านะครับ อ่า ถ้าครับใช้นี่จะอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบห้านะครับก็ถ้าถ้าเอาที่รู้ๆนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับคนไม่รู้นะครับ ว่าตัวลับแต่ละด่านนะครับ มันจะไล่ความเก่งขึ้นมาครับ สี่ร้อยห้า สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ห้าร้อยสี่ นะครับ ห้าร้อยยี่สิบ และจบตัวนี้นะครับ ห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ตัวลับด่านล่าสุดเก่งที่สุดแน่นอนนะครับ ตัวลับด่านล่าสุดตัว mythic ด่านล่าสุดเก่งที่สุดนะครับ แต่ mythic นะครับ ยังไงก็ถ้าเราพูดถึง mythic ธรรมดานะครับ กับตัวลับนะครับ ยังไงก็ตัวลับเก่งกว่าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าตัว mythic สามดาวนะครับ mythic shiny สามดาวนะครับสามร้อยสองเห็นไหมครับสามร้อยสองจะเก่งเท่ากับตัวลับด่านที่ผ่านมาธรรมดาครับสามร้อยหกเห็นไหมครับ มันจะเก่งเท่ากันนะครับ ถ้าน้องได้ตัว mythic สามดาวนะครับนะครับ น้องจำไว้เลยครับ mythic สามดาวก็คือตัวลับด่านล่างครับ อย่างเช่นกรนะครับกรสามดาวอ่ะกรอยู่ด่านไหนกรสามดาวตัวนี้นะครับกรสามดาวใช้นี่สองห้าแปดนะครับมันก็จะเก่งเท่ากับตัวลับด่านที่ผ่านมาคือโทมุระนะครับสองหกหนึ่งแต่มันจะเก่งพอๆกันอ่ะถ้าเรา up level ให้ดูอ่ะจะเห็นชัดเลยครับอ่ะสองสามสาม บี นะครับสองสามสาม บี กับเนี่ยสองสามสอง บี เห็นไหมครับ damage มันจะใกล้กันมากนะครับ ก็คือถ้าน้องหาตัวลับไม่ได้ แต่น้องมีตัวที่เป็นสองดาวนะครับ แนะนำไปอัพเป็นสามดาวนะครับ ใช้ได้ยาวๆ ส่วนอ่าเรื่อง stat นะครับอ่าเรามาดูที่ stat ก็ stat ก็ไม่มีอะไรมากครับครับใช้นี่นะครับอ่าอัพตัน สี่จุดสอง อ่า สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ ถ้าทำตัวธรรมดาอยู่ที่ สองจุดแปดสอง นี่ ส่วนเรามาดูที่ detail นะครับ detail ตัวละครก็ถ้าพูดถึง Galaxy นะครับ ก็ไอ้นี่ไอ้นี่มันแปะแปะแปะนี่คือเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกของ buff สามเหลี่ยมนะครับ แต่วงกลมรอบตัว ตัว mythic จะมีวงวงรอบตัวเนี่ยครับ ดูให้มันถามจริง ๆ ดูที่ชื่อก็รู้ครับ แต่ถ้าเราใส่ตัว mythic อะนะครับ มันจะมีวงวงรอบตัวเห็นไหมครับ วงวงรอบตัว ไอ้กรไอ้กรอัปเดตนี้มัน rebuild เขาเรียกว่า remodel นะครับกรโหดกรมันสวยขึ้นนะดูผมดิ อย่างยาวเลย แล้วก็ detail มีพลังออกมาเห็นไหมครับ มีแบบขาวๆออกมาจากล่างเห็นไหมครับ คอนสวยนะคอนสวย โอเค อันนี้เราก็มาดูขอดู skill นะครับ ดู skill อ่าตาย ก็ทีตีแรงไป อันนี้ นี่นี่มานี่มานี่ อ่ะโอเคมานี่มานี่มานี่ ตีตัวนี้ โอเค อ่า ตัวนี้ตีหกหกสองสามสี่ หกนะ ถ้าจำไม่ผิด skill เหมือนกันนะครับ โอเค เราต้องดูตัวนี้หนึ่ง อ่าเริ่มเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าสักห้าห้าครั้ง skill ห้าครั้ง skill นะแต่ buff สามเหลี่ยมของของผมมันลดสองฮิตไง มันลดสองฮิต ผมใช้สามเหลี่ยมนะครับ ผมชอบใช้สามเหลี่ยมนะครับ ก็คือเนี่ยเดี๋ยวต่อย หนึ่งสองสาม skill เห็นปะ ผมชอบใช้สามเหลี่ยมนะครับ เพราะว่ามันรีด ดี พี เอส ได้ดีกว่านะครับ ดูนะต่อยพลังหนึ่ง สองสามตัวนี้ใช้ skill นะ อันนี้เพิ่งไล่ อ่ะอันนี้กลับเข้ามาต่อย ปะ ไล่ต่อหนึ่งสองสามตัวนี้ออกอันนี้เริ่มเพิ่งเริ่มต่อยเห็นไหมครับ ผมเลยชอบตัวอ่า buff สามเหลี่ยมมากนะครับ ชอบ buff สามเหลี่ยมมาก ซึ่ง skill นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ต่างกันแค่รูปลักษณ์นะครับ ต่างกันแค่รูปลักษณ์ น้องๆก็ช่วยกันอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ ตาแดงนะครับ แต่ร่างนี้เป็นร่างกาแล็กซี่ร่างมันสวยนะกาแล็กซี่อ่ะเออ แต่ไอเนี่ย detail ดีมากเลยอ่ะ ตาแดงดูดิ ลายขึ้นมา ข้างหลัง เหมือนกันเดี้ย นะครับ แต่ไม่มีปลายผมนะครับ ตรงนี้จะเรียบๆนี่มันจะเรียบๆเห็นปะ เรียบๆตัวนี้จะมีปลายๆแหลมๆออกมาหน่อย นะครับ ส่วนที่บ่า ที่บ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นสีดำๆมืดๆเห็นไหมครับ แต่ถ้าฝั่งนี้จะชัดเลย <coughs> ฝั่งนี้จะชัด นะครับ แล้วมีสองฝั่งนะเกาะจะมีสองฝั่ง แต่ฝั่งนี้มีเกาะข้างเดียว อ่า detail ก็สวยนะครับ ชอบกาโลชอบอยู่ ก็ เนี่ยแค่มาโชว์นะครับ ตัวละครตัวลับนะครับ ก็ใครที่หาก็ขอให้ได้ได้กันทุกคนนะครับ มันหาไม่ยากนะครับ แต่ต้องใช้ความพยายามนิดนึง นะ ก็เก่งนะครับกาโร่ใครได้ก็ขอให้ได้ปั๊บดีๆนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ และช่วงนี้ผมไม่ได้ stream นะครับ ไปทำธุระต่างประเทศนะครับ ถ้ากลับมาจะกลับมา stream เร็วๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันเจอกัน
ทูตสวรรค์จะมาเพราะลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กระซิบข้างใน คนร่วง